สวัสดีค่ะ วันนี้เบสเครื่องครัวก็มาแนะนำสินค้าอีกแล้วนะคะ สินค้าตัวนี้นะคะเป็นเตาย่างหินลาวาและเตาสเต็กนะคะ หรือว่าเตากริลค่ะ เป็นสองเตาอยู่ในเตาเดียวกันนะคะ ใช้งานได้หลากหลายประเภท คุ้มมากๆเลยนะคะ ตัวนี้นะคะ และสินค้าตัวนี้นะคะ เป็นสินค้าที่ร้านเบสเครื่องครัวรับผลิตนะคะ ตามความต้องการของลูกค้าเลยค่ะ เพราะต้องการเตาขนาดไหน ต้องการเตาประเภทไหนบ้างนี้นะคะ สามารถสั่งผลิตจากเบสเครื่องครัวได้เลยค่ะ เตาตัวนี้นะคะ ใช้กับหัวปรับแรงดันสูงนะคะ และมีถาดรองเศษตกลงไป หรือว่าถาดรองเศษน้ำมันได้ด้วยนะคะ ผลิตจากสเตนเลสเกรด สามศูนย์สี่ นะคะทำให้ใช้งานได้ยาวนานและทนทานแน่นอน และลูกค้าสามารถสั่งต่อขาเตาได้ด้วยนะคะ
ร้านเบสเครื่องครัวตั้งอยู่ที่ถนนรัตนโกสินทร์เชียงใหม่ สนใจสินค้าติดต่อสอบถามได้ที่ Facebook เบสเครื่องครัว ไลน์ แอดเบสคิทเช่นหรือโทร ศูนย์ แปด หก สี่ เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ หก เก้า ศูนย์ แปด หก สี่ สอง เก้า แปด หก เก้า แปด อย่าลืมกดติดตามกดไลค์ กด subscribe ด้วยนะคะ